ตั้งเครื่องมาแล้วได้
อืม
ยากหดเครื่อง มันต้องมาบอก
เครื่องดีครับผม เครื่องพันสามราคา Cb400 นะครับผม หกหมื่นกว่าเท่านั้นครับผม ตำหนิเครื่องนะครับเครื่องไม่สวยนะครับตามตามอายุรถนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับแต่ว่ามีคราบกาวแบบว่า เปลี่ยนประเก็นใหม่ก็เลยเป็นกาวแบบยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม่สวยเด้อ ขี้เหร่มาก ตามอายุรถครับ รอบคันก็จะมี สภาพก็ตามนี้เลยครับ เครื่องดีครับเครื่อง ดูครับ เครื่องสวยนะครับเครื่อง แต่ว่าสีไม่สวยเท่านั้นแหละ ดูครับ รอบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเครื่องพันสาม แน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ดังครับไฟเลี้ยวไม่ติดครับ รถเอามาไม่ไม่ได้เช็คครับขายเลย ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ Cb พันสามนะครับราคา Cb สี่ร้อย นะครับ รีบๆเด้อครับ สีถังสวยนะครับแต่ว่า ท้ายไม่สวยครับ ด้านข้างสวยครับกระเป๋าข้างสวย ท้ายไม่สวยครับแค่นี้ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับใต้คลิปนะครับผม หกหมื่นเก้าพันบาท พร้อมส่งทั่วไทยครับผม